พี่น้อง มื้อนี้ก็โอ้ยยายแสงก็สิมาเว้าฮอดน้องแอนอรดีเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดล่ะ ถ้าบ่ได้เว้าฮอดน้องแอนอรดีเฮานี่บ่ได้เด้พี่น้อง นางเอกหมอลำยืนหนึ่งของเฮานี่สุดฮอตสุดยอดสุดปังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็โอ้ยยายแสงก็ได้ไปเห็นเหตุการณ์เนาะพี่น้อง เห็นเหตุการณ์ที่เพิ่นโพสต์เอ่อเอ่อเพิ่นโพสต์ซั่นเถาะพี่น้องอ่า บ่คิดบ่คาดฝันเนาะว่าสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เนาะ อ่าคนเฮานี่ก็โอ้ก็แปลกเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับอ่าจิตใจของแต่ละคนแต่ละคนจักคิดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนนี่ก็โอ้สุดยอดสุด นั่นเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นอ่าจริงใจผู้เพิ่นมีความจริงใจนี่ เพิ่นก็บ่เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดแบบนี้ เพิ่นมีแต่โอ้ยได้จับมือนิดหน่อยนี่เพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็เบิกบานแล้วซั่นเถาะพี่น้อง แต่บางคนนี่พี่น้องจักมีอคติอิหยังในอกในใจเจ้าของก็บ่ฮู้ ถ้ามีอคติในใจก็บ่ต้องไปเบิ่งดอก พี่น้องบ่ต้องไปซมดอกอืมฮักศิลปิน ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต้องดูแลศิลปิน บ่แม่นว่า นี่พี่น้องเบิ่งเหตุการณ์นี่เด้อน้องแอนอรดีเฮานี่หั่นพี่น้องเบิ่งถูกกระชากลากดึงถูกกระอันแบบเห็นได้คักๆเต็มตาได้ได้ชัดๆเลยพี่น้องบ่แม่นว่าข้อยเอาอยากเอามาเว้าอันนั้นพี่น้องให้ให้พี่น้องนั่นผู้เพิ่นมีมารยาทเพิ่นก็มีมารยาทเด้อพี่น้องเพิ่นก็จับมือแบบอัน แบบสวยๆงามๆเด้อพี่น้องเบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง ผู้โหนผู้บ่มีมารยาทก็กระซากเอาพี่น้องถ้าสมมุติว่า ตกไปนี่จากเวทีนี่เฮ็ดจั่งใดพี่น้องหน้าเวทีก็มีเทิงเหล็กมีเทิงสารพัดอย่างเนาะอ่าบางทีข้างหน้าเวทีก็มีก้อนหินเที่ยบ่มีผู้ใดรับทันนี่เฮ็ดจั่งใดอ่าเกิดการบาดเจ็บขึ้นได้เด้อพี่น้องศิลปินเฮาเนี่ยพี่น้องน้องแอนอรดีนี่เพิ่นก็เป็น นางเอกหมอลำที่ยืนหนึ่งแล้วเป็นคนที่มีจิตใจดีงามเพิ่นก็ยังเนาะทำการแสดงได้แบบ บ่บ่หน้าตาเฉยอะแบบบ่ไอ้นี่เห็นบ่อ่าเพิ่นก็ยังมาให้ ทำการแสดงได้แบบบ่มีอาการอิหยัง แสดงออกว่าเอ่อรังเกียจพ่อแม่ เอฟ ซี และไอ้โกรธมีความโกรธแค้นแต่ว่าเฮานี่เนาะมันต้องให้เกียรติกัน อ่ามันต้องให้เกียรติศิลปิน ต้องดูแลศิลปินให้มัน อ่าดีช่วยกันอ่าผู้เพิ่นมีมารยาทนี่เพิ่นก็จับมือซื่อๆก็ยังมีกำลังใจแล้วพี่น้องแต่อันนี้ผู้ลางคนนี่เนาะจักก็มีอิหยังอคติอิหยังมีจิตใจแบบใดไปดึงไปกระชากอ่าเพิ่นอ๋อพี่น้องเพิ่นกำลังทำการแสดงให้เฮาชมให้เฮาเบิ่งให้เฮามีความสุขบางคนก็เกิดมีความเครียดอ่าความเครียดก็พอได้ไปเบิ่งการร้องการรำการแสดงของอ่าศิลปินมันก็มีความสุขอ่ายิ่งน้องแอนอรดีเนี่ยพี่น้องอ่ายิ่งแสดงให้เฮาเบิ่งได้สุดยอดมากแล้วก็การร้องการรำการอิหยังของน้องแอนอรดีนี่โอ้ยเสียงเพิ่นนี่เพราะมากเพราะมากนี่ถ้าเพิ่นบ่ตั้งตัวให้ดีอ่ายืนให้หนักมั่นนะพี่น้องสามารถตกเวทีได้ข้างล่างก็บ่รู้ว่าสิมีก้อนหินหรือมีเหล็กอ่าแม่นบ่พี่น้องนี่ล่ะอ่าคันว่าศิลปินว่าให้ก็หาว่าเพิ่นหยิ่งจองหองเอ่อหาว่าเพิ่นนี่รวยแล้วลืมโตคือจั่งว่าให้น้องเต้าหยองจั่งซี้พี่น้องอ่ามันบ่มีไผรวยแล้วลืมโตดอกเพิ่นฮักพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเพิ่นเข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่เป็นผู้ที่ให้กำลังใจเป็นผู้ที่คอย support อ่าศิลปินนี่เพิ่นเข้าใจเด้เพิ่นบ่แม่นว่าเอ่ออ่าเพิ่นบ่แม่นที่ตั้งมาว่าให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนเอ่อก็ตั้งโตไว้แบบว่าเอ่อก็เตรียมพร้อมอยู่แต่บางโอกาสเนาะก็บ่คิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี นี่จะดึงแขนดึงหยังประมาณนี้บางทีก็ทำการแสดงแบบบ่ได้ตั้งท่าก็มีมันโอกาสมันพลาดได้เพราะว่าเอ่อแต่ละศิลปินบางคนก็เคยตกเวทีมาแล้วบ่แม่นว่าบ่เคยตกอืมก็เคยเจ็บมาแล้วพี่น้องนี่ล่ะเพิ่นระวังขนาดใดมันก็ยังพลาดมันก็ยังเจอนี่นี่เป็นน้องแอนอรดีนะเพิ่นเป็นคนที่มีมารยาทมากเป็นคนที่มีจิตใจดีงามมากอีหลีพี่น้องอ่าเพราะว่าเห็นในการกระทำของเพิ่นมาตลอดแล้วก็เบิ่งข่อยก็เบิ่งเพิ่นมาตลอดว่าไปยามใดนี่เพิ่นบ่เคยว่าเอ่อเฮาไปขอถ่ายรูปไอ้หลังเวทีเพิ่นทำการแสดงเสร็จแล้วเฮาไปขอถ่ายรูปหลังเวทีเพิ่นก็ลงมาถ่ายรูปนำเพิ่นก็ให้ความอ่าเป็นกันเองเอ่อให้การต้อนรับอย่างดีนี่ล่ะแล้ว เอฟ ซี นี่บางคนนี่เป็นหยังบ่มีมารยาทกับศิลปินแล้วก็อีให้แต่ศิลปินนี่คิดในแง่บวกเอ่อศิลปินเป็นของคนของประชาชนก็จริงแต่ประชาชนก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่แหละมันถึงจะถูกพี่น้อง ศิลปินน่ะเพิ่นก็ อดทนบ่แม่นเพิ่นบ่อดทนเพิ่นก็อดทนแต่บางครั้งอ่ายังเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งตัวเองเบิ่งที่ถ้าถูกเขาดึงขนาดนั้นอ่ะจะมีความอดทนขนาดใดอ่าถ้ามันถูกกับตัวเจ้าของเองอ่าโดนตัวเจ้าของเองข้อยเชื่อว่าบางคนนี่ สิลุกขึ้นตีคนอื่นชกคนอื่นต่อยคนอื่นพู้นล่ะพี่น้องอืม ก็คงบ่อ่าหยุดอยู่แค่นั้นดอกนี่แหละแต่ศิลปินนี่ เพิ่นก็ถือว่าพ่อแม่ เอฟ ซี นี่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่อันหนึ่งอ่าที่คอยดูคอย support คอยดูแลอ่าอ่าแล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้อ่าเพิ่นก็เข้าใจในจุดนี้เพิ่นถึงบ่อยากอ่า ว่าให้ผู้ใดถ้ามันบ่บ่บ่เกินความจำเป็นบ่สุดความสามารถนะเนาะพี่น้องอ่า แต่ละคนนี่เพิ่นก็ฮัก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะเนาะพี่น้องอ่า ฮัก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เพิ่นต้องการไปแสดงก็เพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ได้มีความสุขอ่า เจ้าภาพเพิ่นจ้างอ่าจ้างไปเพิ่นก็อยากแสดงให้เจ้าภาพนี่ บ่อยากให้เจ้าภาพนี่เพิ่นเสียอกเสียใจต้องการแสดงให้มันม่วนให้มันมีความสุขอ่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หลั่งไหลเข้ามานี่ก็จะได้มีความเบิกบานเนาะอ่าซั่นเถาะพี่น้องบางคนบางเจ้าภาพเพิ่นก็จ้างไปปิดวิกอือศิลปินก็ต้องทำการแสดงให้กะสมกับที่เพิ่นจ้างไปปิดวิกเพื่อจะให้คนที่จ้างอ่าอ่ากรรมการที่จ้างไปเพื่อมีอ่ากำไรที่จ้างไปเฮาเฮาให้เฮาเบิ่งซั่นเถาะพี่น้องอ่านี่ล่ะถ้าบ่มีเพิ่นจ้างไปให้เฮาเบิ่งเฮาก็สิบ่มีโอกาสได้เบิ่งซั่นเถาะพี่น้องนี่ล่ะรักศิลปินก็ขอให้เกียรติศิลปิน ช่วยกันดูแลและเป็นกำลังใจให้ศิลปินเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี แต่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ส่วนน้อยดอกเนาะค่ะเอ่อส่วนน้อยที่ว่ามารยาทบ่ดีอะมีส่วนน้อยอ่า มารยาทบ่ดีที่มีส่วนน้อยพวกที่มีอคติเนี่ยมีส่วนน้อยแต่ส่วนหลายเพิ่นแต่มีแต่ผู้มีมารยาทมีแต่ผู้มีน้ำใจเพราะว่าบางคนนี่เพิ่นก็ทำมาพวงมาลัยไปคล้องให้ศิลปินอ่าตบรางวัลศิลปินขอได้จับมือนิดหน่อยเพิ่นก็ภูมิใจดีใจมื้อนี้ยายแสงลำโพงซ้ายก็มีข่าวสารมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้หากมักคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ยายแสงแหน่เด้อจ้าอ่ายายแสงก็มาขอเป็นกำลังใจให้น้องแอนอรดีหรืออรดีแบนด์หรือซ้อแอนให้มีกำอ่าแบบให้สู้ๆอ่าให้สู้ๆให้สู้ๆให้เฮงๆปังๆอ่าให้ผ่านพ้นทุกวิกฤต นะจ้ายายแสงก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า